สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 23 October นะ เริ่มต้นที่ Time Frame Daily เหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ราคารู้สึกจะมุดลงมาอยู่ใต้รั้วอยู่นะ แต่ว่ารั้วยังเป็นสีเขียวอยู่นะคะ แล้ววันนี้กรอบของราคาที่ Time Frame Daily ที่เป็นกรอบแข็งแรงอยู่ที่ 1931.38 กับ 1882.30 นะคะ มีการปรับเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าทุกคนจะเห็นเงาของวงสวิงของวันนี้นะคะ อันนี้คือมุมมอง Daily ในกรณีที่คือตอนนี้ราคามันอยู่ตรงกลางพอดี ระหว่างกรอบและวงสวิง ว่างั้น วงสวิงนั่นแหละนะคะ ก็คือข้างบนเนี่ย ถ้ามันขึ้นไปทางฝั่งขาขึ้นได้แล้วทะลุแนวต้านขึ้นไป มันมีโอกาสสวิงขึ้นไปถึง 1956 นะคะ แต่ถ้ามันมาเลือกทางฝั่งขาลง มันทะลุ 1882 เนี่ย ถัดมามันจะอยู่ที่ 1861 นั่นเอง แต่ว่าทีนี้เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่ามันน่าจะไปทางไหนได้ หรือว่าอาการเป็นยังไงต่อหลังจากที่เมื่อวานลงไป test support สำคัญที่เราเล็งไว้แล้วนะจ๊ะ เทรนเป็นขาขึ้นเหมือนเดิม สัญญาณเทรน CCI บ่งชี้ว่าตอนนี้แรงซื้อไม่มีแรงขายไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ sideway นะคะ ก็อยู่ตรงกลางของกรอบพอดีเลย ไปดูที่ Time Frame H4 นะ ที่ Time Frame H4 เมื่อวานนะคะ แรงซื้อก่อตัวไม่สำเร็จนะคะ แล้วก็ราคาถูกเทลงมานะคะ ทดสอบเมื่อวานที่เราเล็งไว้แถว 1897 เนาะ แต่ว่ามันแหลมลงมาได้ถึง 1894.20 เลยทีเดียว แล้วสร้างเป็น support ใหม่นะคะ แล้วล่าสุดคือมันสร้าง Blue Dot แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะดันราคาขึ้น มันดันขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนแล้ว แล้วก็ช่วงนี้คือมันจะเหมือนสร้างโมเมนตัมของราคาถ่วงขึ้นถ่วงลงอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเห็นว่าถ้ามันเกิด Blue Dot แล้วมันน่าจะอยากจะดันขึ้น แต่ว่ามันจะขึ้นไปถึงไหนนั้น เดี๋ยวเรามาดูสัญญาณตัวอื่นประกอบนะคะ เทรนตอนนี้ turn เป็นขาลงแล้ว สัญญาณเทรน CCI บ่งชี้ว่าแรงขายนั้นหมดแล้วนะคะ แล้วก็แรงซื้อนั้นก่อตัวมาแต่ยังน้อยอยู่นะคะ เพราะว่ามันยังไม่ได้ตัดศูนย์ขึ้นไป เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมุมมองที่ Time Frame H4 ตอนนี้คือแรงซื้อยังมีนะคะ แต่มันยังน้อย เพราะฉะนั้นต้องตามดูต่อว่าแทง 4 ชั่วโมงถัดไปเนี่ยแรงซื้อจะก่อตัวขึ้นได้อีกหรือเปล่า ถ้าขึ้นได้สำเร็จนะมันมีโอกาสขึ้นไป test 1925 ถึง 1931 ได้ค่อนข้างสูงทีเดียวเพื่อที่จะรักษา balance ของราคานะคะ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของราคาที่ยังคง sideway อยู่ในกรอบนะคะ ระหว่าง 1931 กับ 1894 อันนี้คือมุมมองที่ H4 แต่ถ้าดู Overbought Oversold ก็ยังเป็นเหมือนเมื่อวาน คือข้างบนมี Overbought ข้างล่างยังไม่มี Oversold นั่นเองค่ะ แล้วมุมมองตอนนี้คือถ้าเห็นตัวแรงซื้อก่อมาเนี่ยก็ยังมองว่าทางฝั่งขาขึ้นยังคงได้เปรียบอยู่นะคะ เดี๋ยวไปเช็คที่ย่อยกว่านี้ที่ H1 นะคะ ที่ Time Frame H1 นะคะ จะเห็นชัดเจนขึ้นว่าเริ่มสร้างกรอบราคาย่อยที่ sideway อยู่เมื่อช่วงเช้านะคะ ก็คือระหว่าง 1907.62 กับ 1902 นะคะ แล้วก็ล่าสุดราคาเพิ่งจะ ขึ้นมายืนแท่งเหนือนะ อันนี้คือ Time Frame H1 นะ เหนือ resistance ย่อยนะคะ แล้วล่าสุดคือมี สัญญาณ red dot แล้วนะคะ แล้วมีความเป็นไปได้ยังไง เพราะว่าตัวของoverbought oversold ตัวนี้มัน balance กันแล้วนะคะ ตอนนี้เทรนด์ก็ turn มาเป็นขาขึ้นนะ แล้วก็แรงซื้อแรงขายนั้นคือแรงขายหมด แล้วก็แรงซื้อก็มาเต็มมันก็เลยดันขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้น มุมมองของเราวันนี้ก็คือเรามองว่าราคามันจะ sideway ในกรอบใหญ่ๆนี้แหละ แต่ว่ามันอาจจะมีโอกาสที่ขึ้นไปทางฝั่งขาขึ้นเพื่อที่จะไปรักษา balance โหกรอบกว้างมากเลยนะ 3,700 จุดเนี่ย เพื่อไปรักษา balance ของราคาที่ time frame ย่อยอย่าง M30 นะคะ เพราะว่าเหมือนกับพอมันถ่วงขึ้นไปข้างบนแล้วมันยังเป็นสัญญาณที่แบบ ยังไม่ over ทางฝั่งขา buy อะค่ะ มันก็เลยมีโอกาสเหมือนกันที่จะปรับตัวขึ้นได้สูงอยู่ แต่อาจจะไปช้าๆ เพราะเริ่มมีสัญญาณกดดันแล้ว <coughs> M15 เหมือนกันนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นสีขาวแล้ว สังเกตว่า 15 กับ 30 เป็นสีขาวแล้ว เพราะฉะนั้นมันอาจจะขึ้นไปสร้าง balance ของราคาข้างบน ก็เลยมองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไป test 1925 ได้ค่อนข้างสูงในเคสที่ Time Frame H4 นะคะ มัน แรงซื้อมาได้ต่อเนื่อง <laughs> ประมาณนั้นนะจ๊ะ อันนี้คือเคสของวันนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้เองนะคะ ตลาดนะคะ เริ่มหมดหวังกับ Stimulus Package นะคะ เพราะว่ารอลุ้นมาหลายทีจนตัวเกร็งแล้วก็ยังไม่คลอดสักที ก็เลยแบบว่าเซ็งแล้ว ก็เลยเทขายราคาทองคำลงมาเมื่อคืนนะคะ โอเค น่าจะเป็นไปได้ แล้วต่อไปคืออะไรอีก ต่อไปคือโจไบเดนกับทรัมป์กำลังดีเบตกันอยู่ไง มันก็เลยทำให้ตลาดแบบ เริ่มที่จะระมัดระวังนะคะ มันก็เลยส่งผลให้ราคาทองคำตอนนี้มัน sideway นะคะ ซึ่งก็มีโอกาสสวิงไปได้ทั้งสองทางนะ อันนี้คือเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังในการเทรดเลย แต่แนวโน้มทางเทคนิคคือบอกไปแล้วว่ามีโอกาสไปทางฝั่ง buy ได้อยู่นิดนึงนะคะ แต่หลังจากนั้นแล้วถ้า test 1931 แล้ว อันนี้เริ่มไม่แน่แล้ว เพราะว่ามันมีปัจจัยเข้ามาค่อนข้างเยอะอยู่ทีเดียวนะคะ หรือว่าบางที แท่ง4ชั่วโมงหมดแรงซื้อแล้วมันอาจจะตกแล้วก็ sideway อยู่ในที่เดิมก็เป็นได้นะคะ ก็คือขยายกรอบ resistance ขึ้นไปข้างบนอีกนิดนึงแถว 1918 แล้วก็กลับลงมา sideway อยู่ในกรอบเล็กๆตรงนี้ ก็คือ support ที่ 1902 กับ 1918 อะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวัง โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นมาดูแนวรับแนวต้านสำคัญนะคะ ตอนนี้ที่เห็นแล้วนะคะ แนวต้านสำคัญล่าสุดคือ 1907.62 ถ้าไม่ผ่านตรงนี้เดี๋ยวกลับลงมา sideway อยู่ที่เดิมนะคะ ระหว่าง 1907 กับ 1894 แต่ถ้าผ่านนะคะ มีโอกาสขึ้นไป test 1925 ถึง 1931 นะจ๊ะ แล้วเลเวลถัดไปก็ถ้าเลย 1931 ก็เหมือนที่เห็นที่ Daily คือแถว 1956 นะคะ อันนี้คือ Resistance แล้ว Support สำคัญ ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้คือ 1902 แล้วก็ถัดมาก็คือ 1894 นะคะ แล้วที่ต่ำกว่า 1894 คือตรงไหน คือ 1882 แล้วก็ต่ำสุดๆ คือแถวแถว188 18 เท่าไหร่เนี่ย ขอโทษค่ะ น่าจะแถว 1862 นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ระมัดระวังในการเทรดด้วยก็ดีนะคะ แล้วก็ดูจังหวะดีๆ ถ้าเราจะเทรดนะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ